ไปค่ะเด็กๆอุ้ยใครมาคะ อุ้ยระวังระวังระวังค่ะโหระวังค่ะระวังค่ะโอ้ย
ลีน่านิก ระวังระวังระวังมา ลุงอุ้มหน่อย
โอ้ยระวัง
คิดถึงจังเลย
คุณลุงไปเที่ยวมาสนุกไหมคะ
สนุกค่ะแล้วลีน่ากับนิกคิดถึงลุงไหม
คิดถึงค่ะ
โอ้หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
อืม ปล่อยให้คุณลุงพักผ่อนนะจ๊ะ
มาค่ะเด็กๆมาค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อนะคะ โอเคค่ะไปค่ะไปค่ะระวังค่ะไป เล่น
มิตา พ่อมีเรื่องจะคุยกับลูกหน่อย
มิตากราบขอโทษ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะคุณพ่อ
ขึ้นมานั่ง อดีต เป็นสิ่งที่เรากลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่ลูกต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไป
ค่ะคุณพ่อ
พ่อตัดสินใจแล้วนะ
ค่ะ
เราต้องแก้ไขสถานการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้น และทางออกที่ดีที่สุด คือการแต่งงานกับคุณไตรทศ
มันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดค่ะคุณพ่อ
แล้วอะไรเป็นทางออกที่ดีที่สุดล่ะ
มิตา อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้เลยนะ คุณพ่อเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล
คุณพ่อคะ ยังไงมิตาก็ไม่ยอมแต่งงานกับคนที่มิตาไม่ได้รัก
ไม่จำเป็นต้องรัก นี่เป็นการแต่งงานเพื่อแทนคำอธิบายเรื่องเสื่อมเสียที่เกิดขึ้น
สุดท้าย คุณพ่อก็ประณามมิตา ว่ามิตาทำเรื่องเสื่อมเสียใช่ไหมคะ
ใช่
คุณคะ ฉันบอกคุณแล้วไงคะว่าลูกเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ผิดที่ประมาทไง ใช้อิสระที่เรามีให้โดยไม่ระวัง ปล่อยให้ตัวเองต้องตกอยู่ในอันตราย จนเกิดผลร้ายตามมาไม่รู้จบแบบนี้
แต่คุณพ่อ
ลูกไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ ลูกต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง และนี่คือคำสั่ง ถ้าลูกไม่อยากเห็นว่าเรื่องนี้ฆ่าพ่อให้ถึงตายได้ จากความเสียใจและความอับอาย
BUGABOO Inter